สวัสดีครับผม กับมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ 29 ครับผม มิถุนายน 2565 ครับผมเด้อ มื้อนี้ครับผมเนาะจะมาวางสาวลาวคักๆให้ FC ทางช่อง น้องคำแพง ใช่ไหม อย่าลืมฝากกดติดตามน้องคำแพงด้วยนะครับ ทางช่องพหัส family ครับผม ใช่ไหมลูกเห็นไหมเห็นไหมนี่ หน้าเหมือนใคร หน้าเหมือนพ่อไหม หน้าเหมือนใครหน้าเหมือนพ่อไหม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หนังใหญ่คือพ่อครับผมเนาะ <laughs> วันนี้จะมาวางสาวลาวคักๆให้ FC ทางช่องครับผม นี่ครับ น้องคำแพง แล้ว ยิ้มแน่ยิ้มแน่ ยิ้มแน่เออยิ้มแน่ หนูชื่ออะไรนะ หนูชื่ออะไรนะ เด็กหญิง พิมพัฒสอนผ่องแผ้วใช่ไหม เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย วันนี้ขอให้เลขลาวพ่อเข้านะให้ FC ถูกกันเยอะนะครับผมนะ เอา ยัง ยัง ทุจ่าแล้วทุจ่าที่เร็วทุจ่าเร็วทุจ่าเร็วอย่าอมมืออย่าอมมือ อย่าอมมือทุจ่าเร็ว ทุจ่าฝากกดติดตามน้องคำแพงด้วยนะครับตลก ฝากกดติดตามน้องคำแพงด้วยนะจ๊ะ <laughs> วันนี้ตั้งกล้องถ่ายน้องคำแพงคู่กับพ่อเลยน้องๆครับผม ตั้งกล้องถ่ายคู่กันเลยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เนี่ย หยาง จะไปไสล่ะจะไปไส จะไปไส หืม ที่ลาจะไปไสวะ ที่ลาจะไปไสวะพุ่นพุ่น หนาคือไผยิ้มแน่เร็วยิ้มใน ยิ้มแน่ยิ้มแน่ เก่ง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  ยิ้มให้ FC ทางช่องหน่อย สรุปฝากกดติดตามน้องคำแพงด้วยนะจ๊ะหาวแล้วครับผม เออ นี่ครับ กำลังเปิดสร้างนะผมเนาะได้6 เดือนกว่าแล้วเมื่อวานนี้ ย่าหรือว่าเจ๊แดงให้จับแล้วเมื่อวานได้ตัวไหนไม่รู้นี่ รัฐบาลไทยได้69หรือว่า60นี่แหละหรือว่า90นี่แหละเมื่อวานนี้ โอ้ ย เอาซอกครับผมเนาะเอาแต่ใจครับผม เอ้ยทุจ้าทุจ้าทุจ้า ทุจ้าโอ้ทุจ้าครับผมกำลังจะสร้างครับผมเนาะ น่าเก่งมากเลย ไม่เป็นการเสียเวลามาดูสาวลาวคักๆงวดนี้ดีกว่า จะไปดูตัวเลขดูน้องคำแพงวิ่งก่อนใช่ไหม นี่ครับผม ดูน้องคำแพงวิ่งก่อนใช่ไหม มาเร็วหาพ่อเร็วมามาเร็ว มาเร็ว มามา เร็ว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 ครับผมคุณนะครับผมคุณนะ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  เก่งหลายเก่งหลาย นี่ยังฮะ เก่ง <laughs> วิ่งตามพ่อนะครับผม วิ่งตามพ่อเลยใช่ไหมคุณน่ะเร็ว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  เร็วเร็วเร็วมามา มาเร็วเร็วเอาเอาเอา เอาเอา เอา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  เอาเอา พัดลมเสียงดังเอาเอาเอา เร็ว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  มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว เขาว่าแกล้งเขามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเก่งแต่ว่า โอ้ย เก่งแต่ว่าหืม เออ นี่ครับผมเนาะแกล้งน้องคำแพงสักนิดหนึ่งก่อน เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผม ไปเบิ่งตัวเลขครับผมสาวลาวคักๆครับ กันนี่ครับผมเนาะ สาวลาวคักๆวันนี้ครับนี่ครับผม รูด9กับ0ครับผมเนาะเด่น9เด่น0ครับผมรอง9ครับผมเด้อนี่ครับผมเนาะ น้องคำแพงจะแย่งแล้ว เด่น0รอง9จับคู่ให้94 95 96 04 05 06กันเบิ้ล99แล้วก็00ครับผมนี่ครับ ผมว่า รูดวิ่งบ่พลาดครับผม โอกาสพลาดยากมากเลยครับผมเนาะรูดวิ่งครับผม เน้นให้2คู่เท่านั้นครับผม96แล้วก็06ครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะน้องคำแพงมาแล้ว <laughs> นี่ครับผม เอานี่ครับผมเนาะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ สาวลาวคักๆมาแล้ว เด่น0รอง9เน้นที่0696ครับผม เด่น06รอง96ครับผมเด้อ ยังลูก คุณหนักเพิ่น เด่น0รอง9นี่ครับผมเนาะ คำแพงคุณน่ะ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  คุณน่ะเพิ่น คุณน่ะ คุณน่ะคุณน่ะ
ได้ล่ะ
ย่างตามอยู่บ่เศร้าเทีย โอ
รอมานี่หาย่าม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 า
้ ย่างตามบ่เศร้าเทียคุณน่ะ
ไหนจะย่างไปไหน
คุณน่ะ
เอา
จะเดินไปไหนมาหาปู่เร็ว
ครับ
มาเลยมาหาปู่จะเดินไปไหนวะ จะเดินไปไหนวะ
อาบน้ำแล้วบ่
อาบแล้ว
เออ
นี่กับย่าก่อนเลย
กินกาแฟกับย่าไหม กินกาแฟกับย่าไหม
นี่ครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม
เออ
สาวลาวคักๆวันนี้
เออ หมู่บ้านลืมบอกเลขเลยล่ะ
ขอให้ FC
ตัวไหน
ทางช่องน้องคำแพง เฮงเฮงรวยรวยด้วยครับผมเด้อ
ฮะ
กล้อง
กอง
แม่ง
กล้องคนนี้แม่
กองหน่อยกองไง
เอา
กล้องเดียว นี่บ่
บ่มีเด้กล้องนั่น
เอามาจะใส่
มาตรหันลา
เอา
<laughs> เอามาสองกล่อง เอารถนั่นเอาไปแพ็คนึงแม่
โอ้ยเอาไปใส่ขี้เสื้อไปเอามาเลย
นี่ครับผมเนาะ เอาครับผมตามนี้ครับผมเด้อ หยางคำแพง
แต่ละเดือนได้มากบ่
นี่แม่
ลูกเก้าบ่มื้อนี้
รูดศูนย์เด่นศูนย์
มื้อนั้นแม่ก็ได้3,000ไอเดือนได้78,000
รูดศูนย์เด่นศูนย์เม็ดเดียว
เบิ่งของไอเดือนนำตัวใด
06ครับผมเนาะตามนี้ครับผมเด้อ
กินไหมคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้น้องคำแพงด้วยนะครับแคปหน้าจอครับผมกันเบิ้ล99แล้วก็ 00ครับผมเนาะเพราะว่า
เจ็บบ่ เจ็บบ่
ลาวพัฒนาครับผมเบิ่นบ่อยครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม น้องคำแพง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีจุจ้าจุจ้า
ทุจ้าก่อนเร็วทุจ้าก่อนเร็ว
จุจ้า